สวัสดีครับ วันนี้ มาดูไอ้ Mio 125 mx นะครับ มี Error 15 นะครับ จะสังเกตดูว่า ไฟ จะขึ้นยาวหนึ่งครั้ง นี่นะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็กระพริบติดต่อกันอีก 5 ครั้ง อันนี้จะทำให้สตาร์ทไม่ติดนะครับ อาการที่ผมเจอก็คือ ตรงนี้นะครับ ตรง เซ็นเซอร์ลิ้นเร่งนะครับ มันหลวม ซึ่งสาเหตุที่มันหลวมคือ รู้สึกว่าเดือยมันจะหักนะครับ ต้องแก้ไขใหม่ เดี๋ยวผมจะลองเสียบดูก่อนนะ แล้วก็ เปิดสวิตช์ดูอีกทีนึง หายไปนะครับ แล้วก็สตาร์ทดู ทำให้สตาร์ทติดนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจออาการนี้ สวัสดีครับ